ชาวเน็ตแห่เม้นถึงก๊อตจิรายุ หลังถูกเปลี่ยนบทบาทจากพระเอกกลับสู่ดาราสมทบอีกครั้ง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความสำเร็จของละครเรื่องกระเช้าสีดาทางช่องวัน 31 ที่เพิ่งลาจอไปแจ้งเกิดให้กับหนุ่มก๊อตจิรายุในบทบาทพระเอกเต็มตัวได้สำเร็จขึ้นแท่นเป็นสามีแห่งชาติคนใหม่ของวงการบันเทิงเลยทีเดียว หลังเข้าวงการมานานแต่ยังวนเวียนอยู่ที่บทนักแสดงสมทบเท่านั้น เรียกว่าเป็นการเปิดตัวในฐานะนักแสดงอิสระได้อย่างสวยงามค่ะแต่ล่าสุดแฟนๆก็มีการแชร์ภาพจากละครเรื่องลายกินรี ผลงานการแสดงล่าสุดของหนุ่มก๊อตที่กำลังถ่ายทำกับบ้านเก่าอย่างช่อง3ออกมาให้ว่อนโดยเป็นผลงานที่หนุ่มก๊อตถ่ายค้างเอาไว้ก่อนหมดสัญญา แต่มีการพับโปรเจกต์ไปชั่วคราวก่อน ด้วยปัญหาเรื่องบท ก่อนที่ล่าสุดได้กลับมาเดินเครื่องถ่ายทำใหม่อีกครั้ง โดยในลายกินรี หนุ่มก๊อตจะรับบทเป็นไอ้จันสมุนคนสนิทของออกหลวงอินทราชภักดี ขุนนางกรมพระตำรวจ หรือณเดชน์คุกิมิยะ พระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะด้านแฟนๆชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหนุ่มก๊อตกันเป็นจำนวนมาก ว่าเป็นนักแสดงตัวจริง แม้ว่าตอนนี้จะมีชื่อเสียงแล้ว ก็ยังยินยอมรับบทบาทสมทบ เพื่อรับผิดชอบผลงานของตัวเองอย่างเต็มที่ น่าชื่นชมเอามากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย